วันนี้สามีเจ๊หมูนางทำเมนูเส้นๆให้กินค่ะ เอาใจคนรักก๋วยเตี๋ยวแบบสุดกับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้ง เส้นนุ่มชุ่มซอส เครื่องก็แน่นเต็มชาม เต็มปากเต็มคำทุกช้อนที่ตักเลยค่ะ ทำง่ายไม่ต้องออกไปที่ร้านก็ได้กินแบบฟินๆที่บ้านเลย รอไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไปดูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำเนื้อหมูที่สามีเจ๊หมูเนี่ยนางเลือกมาเองที่ตลาดนำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องหนาหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะ หั่นไปเลยค่ะ หั่นไปจนหมดได้หรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะนำคะน้ามาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดเท่าๆกันได้เลย ตรงบริเวณก้านก็จะหั่นแบ่งครึ่งไปอีกนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆ ไม่แข็งนั่นเองค่ะ จากนั้นนำต้นหอมที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาซอย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆตามสามีเจ๊หมูได้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้จ้ะ เราไปทำซอสก๋วยเตี๋ยวของเรากันต่อเลยค่ะ เริ่มจากใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำเปล่าเล็กน้อย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ถั่วลิสงป่น กุ้งแห้ง พริกป่น และก็กระเทียมเจียวค่ะ ใส่ลงไปคนให้ทุกอย่างผสมเข้ากันดีเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซอสของเรา ต่อมาค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปท่วมๆเลยนะ นำคะน้าที่เราได้หั่นไว้ค่ะลงไปลวกได้เลย ลวกให้พอสุกนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะแกรงค่ะตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเล็กน้อย แล้วนำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นใส่ลูกชิ้นลงไปลวกต่อได้เลย ลวกให้สุกดีเลยนะคะ ใครจะใช้ลูกชิ้นแบบไหนก็เลือกได้ตามใจเลยค่ะ เมื่อสุกเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ ต่อมาค่ะนำหมูที่เราหั่นไว้ลงไปลวก ลวกให้สุกทั่วกันเลยนะ คนๆให้สุกทุกชิ้นได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นค่ะนำหมูสับลงไปลวกต่อได้เลย ใครอยากจะใช้เนื้อสัตว์อะไรก็เลือกได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะนำเส้นเล็กลงไปลวก ให้สุกนิ่มพอดีเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสุกได้ที่ก็ยกขึ้นมาตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวที่เราได้ทำไว้ลงไป ราดลงไปแบบฉ่ำๆเลยเนาะ จากนั้นคลุกเคล้าให้ทั่วเส้นของเราเลยค่ะ ดูสีเส้นก็คือเข้มข้นมาก เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เครื่องที่ลวกไว้ตามลงไปได้เลย วางเรียงตามใจชอบได้เลยค่ะ ตามความสวยงามของเราได้เลย แบบจุกๆ แบบสับๆไปเลยนะ ใครจะใส่ชามใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มปริมาณเครื่องได้ตามใจเลยค่ะ โรยเครื่องตามแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวได้หรอน่ากินมากเวอร์เจ๊หมูเนี่ยอยากจะให้สามีเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งหน้าตาน่าทานเหมือนจากร้านก๋วยเตี๋ยวดังเลยนะ คลุกเคล้าให้เครื่องเนี่ยเข้ากันกับซอสก็คือปังนัวเข้มข้น เข้ากันมากเวอร์จ้า ลองเอาไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ